อ้าวคุยต่อเลย อ่ะ มึงคุยเองเนี่ยว่าคนอื่นเขาว่า เออมึงไปหลอกเขาคนอื่นเขาสมองคนมีสองข้างเนี่ยมึงพูดอ่ะมึงใช้สมองสร้างเรื่องเนี่ยใช้สมองซีกซ้ายไปเลย เออซีกขวานี่ก็ทำให้คนอื่นพูด อืมเรื่องที่มึงคิดไงแล้วมึงก็ทำไง อ่ะ อาบน้ำอยู่เนี่ย อ่ะ แล้วเวลามึงคุยบอกคนอื่นทำ เป็นเรื่องคนอื่นเนี่ย จะอยู่มึงก็มาคุยว่า อ่ะตัวเองทำไมปกติทำไมถามคนอื่นทำไมถึง นะตัวเองยังทำทำได้ไม่ได้ไม่รู้นะ ใช่ไหม ตัวตัวเองยังว่าตัวเองปกติคนอื่นบ้าไม่ทำได้ตัวเองยังทำไม่ได้ ก็มึงพูดอยู่อย่างเงี้ย แล้วมึงพูดจบไหมล่ะ ก็ถ้ามึงคุยปุ๊บคนอื่นเขาเถียงมึงก็อยู่ๆมึงก็มาคุยว่าตัวเองทำไม่ได้คนอื่นไม่ทำปกติหรือเปล่าเนี่ย ก็ต้องเถียงมึงไหมเนี่ย